เจนนี่และหนุ่มยิวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวเนี่ยไม่ว่าจะพลิกตัวทำอะไรก็ถูกชาวเน็ตจับตามองตลอดละค่ะ กับแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มยิวนั้นก็สร้างความยินดีให้กับครอบครัวและแฟนคลับอย่างมาก หลังจากที่ทั้งคู่เองออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งครรภ์ท้องลูกคนแรกค่ะ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีมากๆ หลังจากที่ออกมาเซอร์ไพรส์นะคะว่ากำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก ได้ไม่นานนั้นก็มีการหนุ่มยิวเองได้คุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางเรือยอชต์กลางทะเลกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ ซึ่งฤกษ์งามยามดีของทั้งคู่นั้นก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วล่ะค่ะ ล่าสุดออกมาโพสต์ภาพผ่าน ไอ จี Story ควงแฟนหนุ่มไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันที่ทะเล แล้วก็งานนี้สาวเจนนี่เธอตื่นตั้งแต่ตีสามเพื่อจะลุยถ่ายพรีเวดดิ้งและตอนนี้ถ่ายไปแล้วสองชุด พร้อมกับลงคลิปสั้นๆใส่ชุดแต่งงานออกมาเรียกน้ำย่อยให้แฟนๆได้ติดตามชมกัน แต่ดูจากชุดที่เจ้าสาวใส่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าสวยอลังการเห็นแค่แวบๆก็รู้เลยแหละค่ะว่าไม่ธรรมดา เป็นยังไงมาติดตามชมกันค่ะ